เหตุผลหลักๆที่คนนิยมดื่มกาแฟได้แก่ เพิ่มความกระปรี้กระเปร่า คาเฟอีนในกาแฟจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางทำให้รู้สึกตื่นตัวสดชื่น และมีพลังงานมากขึ้นเหมาะสำหรับช่วงเช้าที่ต้องการความสดใส หรือช่วงบ่ายที่รู้สึกง่วงนอนเพิ่มความสามารถในการทำงาน กาแฟช่วยเพิ่มสมาธิความจำและความสามารถในการแก้ปัญหาทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นลดความเสี่ยงของโรคบางชนิด มีงานวิจัยหลายชิ้นชี้ให้เห็นว่าการดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคบางชนิด เช่นโรคพาร์กินสัน โรคเบาหวานชนิดที่ สอง และโรคตับเป็นเครื่องดื่มสังเครือม การดื่มกาแฟมักมาพร้อมกับการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง หรือคนรู้จักทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นรสชาติ และกลิ่นหอม หลายคนชื่นชอบรสชาติขมๆของกาแฟ และกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเมล็ดกาแฟทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และเพลิดเพลินอย่างไรก็ตามการดื่มกาแฟมากเกินไปก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกันเช่น นอนไม่หลับ คาเฟอีนมีผลต่อการนอนหลับหากดื่มกาแฟใกล้เวลานอนอาจทำให้หลับยากใจสั่นวิตกกังวล การดื่มกาแฟในปริมาณมากอาจทำให้เกิดอาการใจสั่นวิตกกังวล หรือกระวนกระวายใจ กรดไหลย้อน กาแฟอาจกระตุ้นให้เกิดกรดไหลย้อนได้ในบางคนดังนั้นการดื่มกาแฟจึงควรดื่มในปริมาณที่พอเหมาะ และเลือกวิธีการชงที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละบุคคล